ค่ะสวัสดีนะคะเพื่อนๆชาวช่องตะวันพารวยสุภูสุคนนะคะมื้อนี้กะมาพบพ้อกันเนาะในวันออกพรรษานะคะ วันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ รากามื้อนี้นะคะแอดมินก็มีแนวทางนะคะ อยากถูกหวยต้องดูเบอร์ใบนี้นะคะ ของหลายๆท่านเนาะก็จะมีในส่วนของผมวาเลขซิมีเก่านะคะ ของอาจารย์ประเสริฐจันทพันธ์นะคะ ของอาจารย์โกยบ้านไร่ของแอดแมงปอ ไม่ลองไม่รู้เนาะแล้วก็ของยายกระซิบนะคะแอด ช้างเผือกนะคะ ป้าจัดให้แล้วก็แนวทางของแอดน้องแป้งนั่นเองนะคะ ซึ่งมื้อนี้แอดมินกะนำแนวทางมาให้ทุกท่านเนาะได้พิจารณากันนะคะ กะขอบคุณเนาะหลายๆท่านเลยนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะคะ ในช่องตะวันพารวยเนาะ คำเตือนคลิปนี้แอดมินก็จัดทำขึ้นนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายอื่นใดเนาะกับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูลให้นำเด้อค่ะ ค่ะมาดูนะคะในส่วนของแนวทางนะคะของท่านแรกในมื้อนี้นะคะ นั่นก็คือของอาจารย์โกยบานไลเนาะซึ่งงวดก่อนนะคะงวดที่ผ่านมานะคะ เพิ่นก็ให้เอ่อเลขเด่นนะคะ เข้าที่เลขหกแล้วก็ให้ชุดมานะคะชุดเอ่อสองตัวมาที่เก้าหกนะคะก็ถือว่าให้สลับกันเนาะ มาดูนะคะไปเบิ่งนะคะงวดนี้นะคะของอาจารย์โกยบานไลนะคะ เพิ่นก็ให้บนให้เด่นมาที่เลขหนึ่งแล้วก็ที่เลขสามนะคะ เพิ่นจับชุดให้เนาะเด่นเด่นนะคะ เน้นๆกันที่เจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งสามเก้าแล้วก็หนึ่งเก้าบนนะคะแล้วก็ชุดรองให้มาที่เลขหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งสามห้าแล้วก็เลข เอ่อเจ็ดเก้านะคะสองตัวบนเนาะราคาสามตัวบนนะคะ เพิ่นให้มาที่สามเจ็ดหนึ่ง สี่เจ็ดหนึ่งแล้วก็เลขสี่เก้าหนึ่งนะคะ ในส่วนของชุดบนนะคะ มาดูนะคะในส่วนของเลขล่างกันเนาะ อาจารย์โกยนะคะ เพิ่นให้เด่นมาที่เลขเก้าแล้วก็เด่นที่เลขสี่เนาะทุกคนเนาะแล้วก็ชุดเด่นๆนะคะสองตัวล่างนะคะ เพิ่นก็ให้มาที่สี่เก้า หกเก้า สามเก้าแล้วก็ สี่สามนะคะ สี่แปดเนาะ ค่ะแล้วก็ชุดรองเพิ่นให้มาที่เจ็ดเก้านะคะ สี่ศูนย์ สี่หนึ่งแล้วก็เลขสี่หกนะคะ ในส่วนของชุดเลขล่างสองตัวอาจารย์โกยนะคะก็ขอบคุณแนวทางของเพิ่นนำเนาะ ประกาศไปดูนะคะ อยากถูกหวยต้องดูใบนี้นะคะ อยากถูกหวยดูใบนี้เพิ่นว่านะคะกะเพิ่นกะให้ถูกเลขเด่นติดต่อกันหลายงวดนะคะ งวดเอ่อที่ผ่านมาเนาะเพิ่นก็ให้ข่าวบนนะคะ ที่เลขเก้านั่นเองนะคะ สลากออกที่หกหกเก้านะคะแล้วเพิ่นก็ให้หกเก้าชุดล่างแต่ก็ไปออกชุดบนเนาะค่ะก็ถือว่าเอ่ มาเบิ่งแนวทางกันนะคะ มาเบิ่งงวด สิบหก ตุลาคมนะคะ อยากถูกหวยดูใบนี้ว่าซานนะคะกะงวดนี้เพิ่นกะให้เด่นมานะคะที่เลขหนึ่งกับเลขสองนะคะชุดบนเนาะแล้วก็จับชุดเลขล่างให้เฮานะคะที่เลขหนึ่งห้า หนึ่งหก สองห้าและก็เลขสองหกนะคะซึ่งเป็นแนวทางนะคะของอยากถูกหวยดูใบนี้นะคะแต่ว่าแอดมินว่าน่าจะเพิ่นให้เลขล่างมาเฮาก็ไปซื้อบนเบิ่งเนาะเพื่อมันถูกนะคะกะเพราะว่าเพิ่นก็ให้ถูกอยู่งวดที่แล้วเพิ่นก็ให้เข้าที่เพิ่นให้เลขล่างมานะคะก็ไปเข้าเลขบนเนาะกะเพื่อถูกนำกันนะคะ ค่ะไปต่อกันเนาะค่ะกับของแอดแมงปอนะคะซึ่งงวดสิบหกกันยานะคะเพิ่นก็ให้เขาคู่โตดนะคะที่เลขชุดสามตัวบนนะคะแล้วก็งวดที่แล้วเนาะเพิ่นก็ให้ข่าวชุดเลขล่างนะคะที่ศูนย์ห้าห้าศูนย์นั่นเองนะคะมาเบิ่งแนวทางกันเนาะหวยแมงปอนะคะงวดสิบหกตุลาคมนี้นะคะเพิ่นก็ให้ชุดบนมานะคะให้เน้นๆกันมาเนาะที่เลขเอ่อเจ็ดเจ็ดเจ็ดตองเจ็ดนะคะแล้วก็เลขสี่หนึ่งแปด แปดหนึ่งแปด สี่แปดเจ็ดนะคะชุดเด่นเพิ่นนะคะชุดสามตัวแล้วก็ไปเบิ่งชุดรองนะคะให้มาที่แปดหนึ่งเจ็ดกับสามหนึ่งแปดนะคะเป็นแนวทางสามตัวของแอดแมงปอเนาะแล้วก็สองตัวบนล่างนะคะเพิ่นก็ให้เด่นมานะคะตรงที่ดอกจันเลยนะคะให้มาที่หนึ่งห้าห้าเจ็ด หนึ่งห้า ห้าสี่ เจ็ดห้า เจ็ดสองนะคะแล้วก็ให้ชุดรองมาที่เจ็ดห้า ห้าสามแล้วก็แปดห้านะคะซึ่งเป็นแนวทางเนาะของหวยแมงปอนะคะในส่วนของงวดสิบหกตุลาคมนี้นะคะก็ขอบคุณแนวทางเนาะ มาดูต่อนะคะกับของไม่ลองไม่รู้นะคะซึ่งงวดสิบหกนะคะสิบหกกันยาเนาะเพิ่นก็ให้เข่าที่เอ่อเจ็ดห้านั่นเองนะคะแล้วก็ งวดที่แล้วนะคะเอ่อ เกือบเข้านะคะเกือบเข้าสามตัวเลยเนาะเพิ่นให้มาที่หกหกเจ็ดนะคะแต่สลากออกที่หกหกเก้านั่นเองนะคะก็เสียดายเนาะ เรามาเบิ่งนะคะในส่วนของงวดนี้กันนะคะสิบหกตุลานะคะเพิ่นให้สองตัวบนมาที่เลขหกหนึ่งนะคะแล้วก็สามตัวนะคะให้มาที่ห้าหกหนึ่งนั่นเองนะคะแล้วก็ชุดเลขล่างเพิ่นให้เน้นๆมาเลยเนาะที่เลขหนึ่งเก้านะคะก็ขอบคุณแนวทางนะคะจากไม่ลองไม่รู้ด้วยนะคะ ค่ะไปต่อกันนะคะกับของยายกระซิบนะคะ ซึ่งคุณยายเนาะยายกระซิบนะคะ เพิ่นกะให้เข้าบ่อยเลยนะคะ แต่ว่างวดที่แล้วเพิ่นให้หลุดไปเนาะเรามาเบิ่งนะคะในส่วนของงวดนี้กันนะคะ สิบหก ตุลายายกระซิบเพิ่นก็ให้เน้นมาเลยนะคะ ที่เลขเก้าเด่นๆเลยนะคะ จับชุดให้สองตัวบนล่างเนาะที่เลขเก้าหนึ่งและก็เลขเก้าห้านะคะ เป็นแนวทางเนาะของยายกระซิบนะคะ เอ่อไปต่อกันเนาะกับของอาจารย์ประเสริฐจันทพันธ์นะคะ ซึ่งของอาจารย์ประเสริฐจันทพันธ์เนาะงวดที่แล้วเพิ่นก็ให้หลุดไปนะคะ มาเบิ่งงวดนี้กันเพิ่นบอกว่ารัฐบาลไทยงวดนี้ต้องมาต้องผมว่าต้องมีเลขเก้านะคะ แล้วก็ เหมือนตรงกันกับของยายกระซิบเนาะที่เพิ่นให้เด่นมาเลขเก้านั่นเองนะคะ ของอาจารย์ประเสริฐนะคะ เพิ่นก็ให้มาเนาะให้มาเด่นที่เลขเก้าแล้วก็ ให้มาตัวเดียวนะคะ แค่เก้าสามเท่านั้นนะคะ กับ ชุดรองนะคะ น่าจะเป็นชุดรองเนาะก็เลขห้าแต่ก็จับชุดให้แค่ห้าสองเท่านั้นนะคะก็ถือว่าเด่นนะคะที่เลขเก้ากับเลขรองที่เลขห้าแล้วก็จับชุดให้ที่เด่นที่เก้าสามแล้วก็ชุดรองที่ห้าสองนั่นเองนะคะก็ขอให้โชคดีเด้อครับเนาะก็ ขอบคุณแนวทางนะคะ จากอาจารย์ประเสริฐจันทพันธ์ด้วยเนาะราคามาเบิงของคุณป้าจัดให้นะคะ ป้าจัดให้เนาะงวดที่แล้วนะคะ ก็จัดให้เลขเด่นเลขหกนะคะ แล้วก็จับชุดให้ปังเลยนะคะ ให้เข้าไปที่หกเก้านั่นเองนะคะก็ขอบคุณเนาะแนวทางนะคะ มาดูงวดนี้กันนะคะป้าจัดให้นะคะ สิบหก ตุลาคมนะคะ ก็จัดให้เด่นที่เลขหนึ่งนะคะ แล้วก็จับชุดให้ที่หนึ่งหก หนึ่งสี่ หนึ่งห้า แล้วก็หนึ่งเจ็ดเนาะกะนำไปเป็นแนวทางกันนะคะ ว่าป้าสิจัดให้ถูกคืองวดที่แล้วบอนะคะ ในงวดนี้กันเนาะก็ลุ้นต่อไป ค่ะมาเบิ่งต่อนะคะกับของแอดช้างเผือกนะคะ ให้เลขล่างมาตรงๆกันเลยนะคะ ซึ่งสองงวดก่อนหน้านี้นะคะ เพิ่นก็ให้เข้าตรงๆเนาะเลขล่างตรงๆกันเลยนะคะ งวดก่อนหน้านี้ก็ให้เข้าที่เจ็ดห้างวดเมื่อกี้นะคะ ก็ให้เข้าที่ห้าศูนย์เลขล่างตรงๆเลยนะคะ มาเบิ่งงวดนี้กันนะคะ เพิ่นก็ให้มาหกชุดเช่นเคยเนาะให้มาที่ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์นะคะ แล้วก็เก้าแปด เก้าเก้า แล้วก็เก้าศูนย์นะคะ ซึ่งเป็นแนวทางเนาะของแอดช้างเผือกนะคะ ให้เลขล่างมาตรงๆนะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ รอผลกันเนาะว่าจะให้เฮงกันอีกหรือเปล่าในงวดนี้นะคะ ค่ะไปเบิงต่อนะคะกับของแอดน้องแป้งนะคะ ชุดบนวัดดวงนะคะ ซึ่งงวดเอ่อสิบหก กันยานะคะ น้องแป้งกับเพิ่นก็ให้เข้าที่คู่โต๊ดชุดโต๊ดนะคะที่ เจ็ดสามศูนย์ กับ สามสิบ นั่นเองนะคะ แล้วก็แต่ว่างวดที่แล้วนะคะน้องแป้งเพิ่นก็ให้หลุดไปเนาะแต่ว่าเอ่อเพิ่นก็ให้เน้นที่เลขเก้าอยู่นะคะ มาเบิงงวดนี้กันเนาะของแอดน้องแป้งงวดสุดท้ายในชุดสุดท้ายในวันนี้นะคะ เพิ่นก็ให้ชุดบนวัดดวงมานะคะ เหมือนว่าชุดนี้นะคะจะให้เหมือนชุดที่แล้วนะคะ ไม่ถูกก็ลองดูว่างวดนี้จะเข้าหรือเปล่านะคะ ของน้องแป้งก็เลยให้มาชุดเหมือนกับชุดเอ่อหนึ่งตุลาคมนะคะ ก็ให้มาชุด สาม ตัวที่ เจ็ดเก้าสี่ เจ็ดเก้าศูนย์ เจ็ดเก้าห้า นะคะ สอง ตัวบนล่างเนาะสองตัวบนนะคะ น้องแป้งให้มาที่ เก้าสี่ เก้าศูนย์ แล้วก็เก้าห้า นะคะ ผิดถูกต้องขออภัยนำเนาะ ค่ะมื้อนี้นะคะแอดมินก็ต้องขอขอบคุณนะคะสุผู้สุคนเนาะที่ให้แนวทางนะคะให้แอดมินมาแบ่งปันให้ทุกท่านได้เป็นข้อมูลกันนะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆ สวัสดีค่ะ